สวัสดีครับ ผมพานุนะครับ ATV ประจวบวันนี้ผมจะมาแนะนำ รถที่ร้าน ที่ขายอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีของ K-Lion แล้วก็ของ L&P ของเรา ที่เป็นยอดขายดีอยู่นะตอนนี้ครับก็เป็นของ L&P Hornet 225 นะครับ ตัวนี้เราจะมีของแถม เอางี้ร้านผม ไม่ว่ารุ่นไหน ของแถม standard ของผมก็จะเป็น ตอนนี้นะครับที่ผมเจอปัญหามา คือรถ ATV เนี่ยครับเวลา เราใช้งานไปนานๆแล้วเราแบบว่า จอดนานอย่างนี้ครับปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอเลย ก็คือแบตเตอรี่หมดครับ ผม ไม่รู้นะว่า ผมเจอปัญหาเนี่ยบ่อยบ่อยมากก็คือแบตเตอรี่หมด เราจะต้องชาร์จแบตอันนี้ในกรณีที่จอดนานๆนะครับ ผมจะแถมตัวเนี้ย เป็น ชุด ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ผมจะแถมให้กับ รถทุกรุ่น ทุกราคาที่ซื้อกับทางร้านผม นะครับเป็นตัวชาร์จแบตเลยต้องมีครับต้องมีติดไว้ครับ อันนี้คือ ทุกคันที่ซื้อจากร้านผมต้องได้ตัวนี้ไปนะครับ และ Hornet 225 ผมจะมีกล่องหลัง เดี๋ยวเข้าไปดูกล่องหลังนะครับแล้วก็จะมี แกลลอนน้ำมันสำรอง ที่ว่าเป็นของแถม standard นะครับ ให้ลูกค้าเลือกแล้วก็จะมีไฟ spot light bar spot light bar ของทางร้าน จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะเป็นอลูมิเนียม ที่เกรดเดียวที่ใช้กับในรถยนต์หรือรถออฟโรดทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูพ่วงนะครับของทางร้าน พ่วงของทางร้านเดี๋ยว ผมพาไปดูนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูพ่วงนะครับ นี่นะครับเป็นพ่วง ตัวท็อปของทางร้านนะครับ ขนาดภายในกว้าง 80 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ เสริมความกว้างด้วยที่นั่งนะครับ กว้างทั้งหมด1เมตร14เซนติเมตรนะครับถ้ากว้างรวมบังโคลนอยู่ที่1เมตร20เซนติเมตรนะครับยาว1เมตร30เซนติเมตรนะครับมีกล่องเครื่องมือ ยาวทั้งคันอยู่ที่2เมตร10เซนติเมตรนะครับ รุ่นนี้ ราคา 16,000 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อรถทางร้านไม่ว่ารุ่นใด ราคาจะอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับแต่ถ้าไม่ซื้อรถราคาที่อยู่ 16,000 บาทนะครับ มาดูกันอีกรุ่นนะครับนี่นะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นตัวไม่มีที่นั่งและไม่มีกล่องเครื่องมือนะครับ พ่วงของที่ร้านทุกคัน บุด้วยตะแกรงฉีกนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับมีบังโคลน คันนี้จะอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับผม ถ้าลูกค้าซื้อรถกับทางร้านไม่ว่ารุ่นใด เหลือ 10,000 บาทนะครับผม นี่นะครับของแถมบางส่วนนะครับก็จะมีกล่องเครื่องมือขนาด 47 ลิตรนะครับ นี่นะครับแล้วก็ชุดชาร์จแบตเตอรี่ อันนี้เราแถมให้ทุกรุ่น ที่ซื้อในร้านนะครับ เรายังมีเครื่องเสียงบลูทูธสำหรับติดรถนะครับ ถังน้ำมันสำรอง ไฟสปอตไลท์บาร์นะครับผม โอเค เราก็มาดูนะครับรถของที่ร้านก็จะมี 125 cc 150 cc นะครับแล้วก็ตัว 225 นะครับ แล้วก็จะมีพ่วง 2 แบบนะครับก็คือราคา 13,000 กับ 16,000 บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้า ซื้อรถไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้อไหน รุ่นไหนก็แล้วแต่ ก็จะซื้อพ่วง อย่างตัวท็อป 16,000 ก็จะซื้อได้ในราคา 13,000 ถ้าพ่วงธรรมดา 13,000 ก็จะซื้อได้ในราคา 10,000 เมื่อซื้อรถกับทางร้านทุกรุ่นนะครับแล้วก็ ของแถม หลายรายการนะครับยังไงก็ inbox หรือโทรมาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์ 0924817066 นะครับ ว่า มีโปรโมชั่นแบบไหนมั่งนะครับแล้วทุกรายการ ทางร้านส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับ